รถครอบครัว7ที่นั่งในราคาประหยัดต้องคันนี้เลยค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับสุดหล่อคันนี้เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Xpander 1.5 GT รุ่นท็อปมาในปี 2019 แล้วก็จดทะเบียนปี 2019 นะคะ ตัวรถได้เป็นสีขาวยอดนิยมแบบนี้เลย สีนี้โดยปกติก็ต้องเพิ่มเงินเนาะ ฝากระโปรงนะคะ มีติดคำว่า Xpander มาแล้ว แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อมาก เพราะว่ามีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ ถัดมาด้านข้างกันบ้างนี่ล้ออลลอยก็หล่อไม่แพ้ใครนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กแต่งของเลนโซอย่างดีนะ แล้วก็ยางเนี่ยก็ได้เป็นยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะคะ เป็นยางปี 2023 ดอกเต็มๆเลย ด้านข้างก็มีสเกิร์ตให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างทุกคน คันนี้จริงๆ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นออปชันตัวท็อปนะคะ ออปชันของตัวรถเนี่ยเขาก็จะมาให้เรียบพร้อมครบคันหมดเลยเนาะ ภายในให้เป็นเบาะหนังสีดำอย่างนี้ดีอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติให้หมดแล้วเนาะแอร์ก็เป็นออโต้แบบนี้นะคะ มีหน้าจอมาให้แล้วพอร์ตพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มีระบบให้ครบครันหมดเลยเนาะ รถใช้น้อยเลขไมล์แท้เพียงแค่ 70,000 โลค่ะ Engine Start เลยก็มาให้ครบครันหมดแล้วเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน รถบ้านประวัติชัดเจนมากนะคะ คันนี้เป็นรถเทิร์นนั่นเองเนาะ แต่ว่าเรื่องของความชัดเจนเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย มีประวัติการเข้าศูนย์มิตซูนะคะ อันนี้เป็น book service เนาะ แล้วก็เข้าศูนย์มาตลอดเลยนะคะ ระยะครั้งถัดไปเนี่ยลูกค้าไปเข้ามาอยู่ที่ 71,000นะคะ ครั้งถัดไปที่จะต้องไปเข้าอีกทีหนึ่งก็คืออยู่ประมาณ 81,000 นั่นเอง ชัดเจนมากๆ ใครซื้อไปใช้ก็สบายใจได้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารตอนหลังกันค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น7ที่นั่งที่กว้างขวางนะ แล้วก็ค่า maintenance หรือการบริการอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สูงมากนะคะ จับต้องง่ายๆเบาะหนังอยู่ในสภาพดีมากทุกคน ดูสิ7ที่นั่งไปกันได้ทั้งครอบครัวแอร์ก็เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับเจ้ามิตซูคันนี้เนาะภายในเนี่ยแต่งมาให้อย่างสวยงามเลยนะคะ คันนี้อย่างที่บอกเลยว่าเป็นรถที่ติดเดิมๆหมดนะคะ มีเก็บสีมาชิ้นเดียวก็คือตัวชิ้นฝาท้ายนั่นเองเนาะด้านท้ายก็หล่อๆแบบนี้เลยเพราะว่ามีสเกิร์ตมาให้ครบคันไฟท้ายก็สวยๆดูรวมๆแล้วเขามีเสน่ห์มากๆนะคะ ที่สำคัญวันนี้เนี่ยจัดให้พิเศษเหลือเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีก็สามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนแค่โดยประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะ